อ่ะโอเคก็สวัสดีครับพบกับผมเอ็มในช่อง MHUb นะครับอยู่ในเกม RO หรือ RO Origin เช่นเดิมนะครับก็อยู่ในตัวละคร อาโคนะครับหรือว่าที่เขาเล่นในเกมก็คือพระนะครับหรือ Priest นะครับก็วันนี้ก็จะมาเล่นนะครับ เล่นพระแล้วกันนะผมใช้คำว่าพระแล้วกันเนี่ยเล่นพระให้ พลัง 60k นะครับใน1 day นะครับไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะครับเพราะว่า อุปกรณ์การทำของพระนี่ค่อนข้างที่จะพลังน้อยนิดนึงนะครับน้อยนิดนึงนะครับมากน้อยกว่าอาชีพอื่นๆนะครับอาจจะทำยากนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งผมจะเล่นเป็น อาโคหรือว่าพีชสายบูนะครับก็คือเป็นใช้ กระบองที่เป็น ATK นะครับบอก ATK เนาะ เผื่อพลังมันจะเพิ่มขึ้นอีกสักหน่อยนะครับเสียงที่เปลี่ยนไปไม่ต้องสืบนะฮะ <laughs> ก็ไม่ค่อยสบายนิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็มาทำคลิป อาจจะน่าจะไหวนะครับทำคลิปน่าจะไหวแหละก็เดี๋ยวจะทำคลิปไปเรื่อยนะครับก็เดี๋ยวดูกันว่าจะไปถึงขนาดไหนนะครับดูกันว่าจะไปถึงขนาดไหนแล้วก็ถึงไหนแล้วนะครับก็จะค่อยๆอัปเดตนะครับโอเคตอนนี้ก็เวล25นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตตั้งแต่ตอนเวล25เป็นต้นไปนะครับจนถึงเวล30 40แล้วก็50นะครับเราจะไปจบที่เวล50เศษๆนะครับอาจจะเป็น52และ53อะไรแบบนี้ซึ่งใน การเก็บนะครับการเก็บเลเวลแล้วก็การทำ quest ต่างๆนะครับที่เป็นลงดันนะครับ dungeon เนาะผมจะใช้ตัวหลักนะครับมาช่วยแล้วกันนะครับอาจจะเอาตัวหลักมาเป็นตัวช่วยด้วยนะครับเพื่อให้ได้เก็บเวลเร็วๆนะครับจะได้ผ่านเร็วไปนะครับ ตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่ในตอน เวลา5โมงนะครับ5โมงเย็นนะ5โมงเย็น50นาทีนะครับ5โมง50นาทีนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเราจะเสร็จตอนไหนเนาะโอเคครับเดี๋ยวเวล30แล้วผมจะมาอัดคลิปอีกทีหนึ่งด้วยกันนะครับโอเคไปกันนะครับอ๋อลืมไปนะครับ ลืมดูให้ดูพลังตอนนี้พลังอยู่ที่ 7,343 นะครับก็ขาดอีก 4,000 เอ้ย 41,000 นะครับ 41,000 กว่าๆนะครับโอเคอุปกรณ์ก็มีแค่นี้นะครับยังไม่ได้กดเพิ่มอะไรเลยนะครับยังไม่ได้สุ่มยังไม่ทำอะไรเลยนะครับเพชร 1,600 นะครับเซนี่นะครับ 33,000 นะครับ ของสงสัยก็ยังไม่มีอะไรนะครับก็มีแค่นี้นะครับของสงสัยมีแค่นี้เลยนะครับ ใส่แว่นไปนะครับบอกอะไรเป็น7 8,000 8,093นะครับ สัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์ โอ้ยสัตว์นั่นแหละ <laughs> สัตว์เลี้ยงก็จะมีแค่นกฮูกนะครับกับโซฮีนะครับ2ตัวนะครับ โอเคก็ยังไม่มีตัวอื่นเพิ่มเติมมาเนาะจริงๆถ้าเกิดมีตัวอื่นอีกก็น่าจะพลังเยอะกว่านี้นะครับลองเอาโซฮีนกฮูกออกเป็น ฮาปี้นะครับฮาปี้กับตัวนี้นะครับไอ้ตัวนี้ดีกว่านะครับ โอเคก็ลองดูได้ไหม เอ้า ได้เฉย <laughs> ได้อลิสมาเนี่ย โอ้โห โชคดีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวเอาอลิสเนี่ยเดี๋ยวเอามาใส่ตอนเวล 45 นะครับ เวล 40 45 โอ้ ได้เลยนะครับ ผมว่าน่าจะ5น่าจะ 60,000 อยู่นะ 60K น่าจะได้อยู่นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเวล 30 เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้แล้วกันนะครับ โอเค ไปครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปไปนะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็ตอนนี้เวล 30 นะครับ ก็มีพลังประมาณ <coughs> โอ้ย เจ็บคอ พลังประมาณ <laughs> 18,275 นะครับ ก็ของก็ยังมีเท่าเดิมอยู่นะครับ ก็แค่อัปเกรดนิดนึงนะครับ อัปเกรดเวล 30 เนาะ โอเค ยังไม่ได้สุ่มอะไรเพิ่มเลยในทางนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็วิ่ง quest นะครับ เดี๋ยวมาอีกทีก็เวล 40 เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนเวล 40 เลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ โอเคครับ ไปครับ ตัดภาพไปเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน book 1นะฮะ ก็หาตี้ <laughs> จากคนใจดีนะฮะ <laughs> ก็ลง book 1กันนะครับ <coughs> ก็จะง่ายๆนะครับ book 1โอ้ผมรำคาญเสียงไอตัวเองมากเลย เจ็บคอ โควิดไหมก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ กิวคนไทยด้วยนะ ใจดีแท้ book 1ก็จะง่ายหน่อยนะครับ โอเค แล้วก็พิมพ์ขอให้เขาปาร์ตี้ช่วยเรานะครับ ก็ จะมีคนใจดีประจำเซิร์ฟอยู่นะครับ เซิร์ฟนี้ถือว่าหา ตี้ง่ายอยู่นะครับ โอ้ จบเร็วมากเลย โอเคนะครับ จบนี่น่าจะได้ประมาณสักเวล 31 นะครับ น่าจะนะ น่าจะ <coughs> ส่วน quest diary ก็ยังไม่ได้ทำสัก quest เลยนะครับ โอ้โหกดไม่ทันเขาเลยเขากดเร็วมากเลย เขาตั้งใจมาช่วยแบบจริงๆอ่ะ โอเค โอ้ ให้ถ้าเกิดเขาจะช่วยก็ให้เขาช่วยไปเลยครับ อ่ะ ผมไม่ไปขวางเขาละ ด่านนี้ก็จะช้ากับตรงที่ ต้องมีไอ้เจ้าตัว NPC วิ่งไปวิ่งมานะ ต้องไปคุยต้องไปนั่นไปนี่นะครับ <coughs> โห มอนหายไปในพริบตา เราจะเชื่อ โอเคไปครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับ <coughs> โอเคได้แหวนหนึ่งวงนะอ่ะใส่แหวนก็ อ๋อมีคนยังไม่ลงกับผมด้วยเหรออ๋อผมคนเดียวนี่หว่า โอเค โอ้เห็นไหม ได้แหวนมาอีกวงโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่ Unity ด้วยนะครับ มาจะผ่านมาเจอ หาได้ทั้งแหวนได้ทั้งสมุด ขอบคุณครับพิมพ์มาเลยเราคนไทยนะครับพิมพ์ภาษาไทยไม่ต้องกลัวนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตตีนะครับโอเค เดี๋ยวไปทำ quest ต่อนะครับโอเคก็เดี๋ยวผมตัดคลิปไปอีกทีนะครับเดี๋ยวมาอีกทีก็เจอกันตอนเวล40ครับ โอเคครับแล้วก็เดินทางมาถึงเวล40แล้วนะครับยอด job 39เนาะก็อีก job หนึ่งแล้วก็เปลี่ยนเป็น priest แล้วนะครับอีกหนึ่ง job นะครับ <coughs> โอเคตอนนี้ก็พลังนะครับผมก็อยู่ที่แป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้พลังผมอยู่ที่ 28,673 นะครับก็ขาดอีกประมาณสัก 30,000 นะครับ 31,000 นะฮะประมาณเนี้ย 31,000 เศษๆนะครับ 31,000 เศษๆก็จะครบ 60,000 นะครับอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับตอนเวล40นะครับ แต่ทำไมผมรู้สึกเหมือนพลังมันจะไปไกลแปลกๆนะ เหมือนมันไปไกลกว่าตอนเล่นไอ้นี่เลยท่านไอ้นักดาบเลยนะครับ โอเคก็รับของอ่ะเป็น 29,000 นะอ่ะเป็น 29,000 แล้วนะ 29,319 นะครับโอเคก็หลายๆอย่างที่ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับก็มี skill นะครับอ่ะ skill ยังไม่ได้อัพอ่ะเลยอีกแค่นี้อ่ะผมจะอัพไปนะครับ skill อัพไปมั่วๆแล้วกันนะครับเล่นสายไหนก็ช่างมันนะครับ อันนี้ก็อัพไปนะครับ อ่ะโอเคก็อยู่ที่ 2,967 นะครับ906 แล้วก็ 07 นะครับพลังตอนนี้นะครับก็ขาดอีก 30,000 กับอีก93 นะครับ 30,093 หรือเปล่า ไม่ใช่ดิ 30,393 ประมาณนี้นะครับโอเคก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอน50เลยนะครับโอเคครับไปครับ มาโอเคก็ตอนนี้กำลังเปลี่ยนพีทนะฮะ <coughs> นี่ เขาพีสายพระสายบูเรานะฮะ ก็ฉากนี้ก็เป็นฉากเปลี่ยนอาชีพเป็นพรีสนะครับ นี่ ชุดยางรอนะครับ อ๋อ โอเคนะครับ ให้มันมาให้ดูฉากอันนี้เฉยนะครับฉากเปลี่ยนพีทนะฮะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวไปฮะลุยกันเจอกันอีกทีเวล50ครับผม โอเคเดี๋ยวใกล้จะถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับว่าพลังจะไปถึงไหนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันเวล50ครับ โอเคครับตอนนี้ก็เวล46นะครับ46เนาะผมก็เอามาดูดกับตัว หลักนะครับเอามาดูดกับตัวหลักให้ตัวหลักตีนะครับที่เดิมเลยครับเหมืองที่เดิมเลยนะครับไม่ไปไหนครับผม เพื่อเอามาหาแหวนนะฮะ <laughs> ก็ เดี๋ยวเวลไปสัก50กว่าๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาให้เปิดให้ดูอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้มันดูดเวลไปนะครับก็ <coughs> เด้ง เวลก็เด้งรัวๆนะครับเหมือนเดิมนะครับใช้ลูกอมคูณ6เหมือนเดิมเลยนะครับของผมอ่ะ ก็ปล่อยไว้ตรงนี้นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนะครับตอนเวล50กว่าเลยแล้วกันนะครับตอนพร้อมทำของเลยนะครับโอเคไปครับเดี๋ยวญาต ตัดคลิปไปครับก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วฮะ ไปครับตัดคลิปไปครับ อ่ะโอเคครับ ทำไมคลิปมันยาวแปลกๆวะ งง อ่ะโอเคก็ตอนนี้ก็มาถึงตอนที่ อันนี้แล้วเนาะ มาถึงตอนเวล52เลยนะครับก็ผมไปแลกของมาเรียบร้อยนะครับก็เป็นเหมือนเดิมเลยครับ เสื้อ อาวุธเสื้อแล้วก็ผ้าคลุมนะครับโอเคจะเปลี่ยนเลย เดี๋ยวนี่ก่อนคราฟก่อนแล้วกันนะครับ เท่าไหร่วะ24นะครับ โอเค24แล้วก็ อันนี้อีก11ชิ้น โอเคนะครับ แล้วก็ไปทำชุดต่อครับรางวัลนะเราก็รับไปก่อน เป็นเสื้อตัวนี้นะครับ15ชิ้น ตอนนี้9ชิ้น โอเคก็จะเป็นผ้าคลุมตัวนี้นะครับ15แล้วก็9เหมือนเดิมนะครับ โอเคก็ได้3ชิ้นมานะครับโอเคเดี๋ยวเราจะใส่กันเลยนะครับตอนนี้เราพลังเราอยู่ที่ <coughs> 43,779 นะครับโอเคเราเริ่มกันเลย เริ่มจากใส่อาวุธก่อน โอเคก็เป็น 47,000 นะครับ เดี๋ยวเราไปเอา ตีบวก มานะครับโอเค เป็นเสื้อ เฮ้ยถึงปะเนี่ย ได้ 50,000 นะครับ ตอนนี้ถึงแค่ 50,000 เนาะ โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ ปึ๊บรับของ ทีนี้เราก็จะต้องทำของไงก็ได้นะครับ ทำของยังไงก็ได้ให้มันได้อีก 8,000 นะครับประมาณ 7,000 ถึง 8,000 นะครับโหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคดังนั้นทีนี้แล้วผมยังไม่ได้ตีบวกนะครับซึ่งผมก็จะไปตีบวกเลย <coughs> ของใส่มีแค่นี้นะครับตามจริงถ้าเกิดมีโล่ตีอีกสักทีแล้วว่ารองเท้านะก็ขาดรองเท้ากับรองเท้าอย่างเดียวเหมือนกันนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บแป๊บแป๊บ เดี๋ยวผมเอาเฟรมขึ้นมาก่อน50 กล่องอันนี้ได้ไหม โอเค โอเคผมขออนุญาตดันตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ดันอันนี้ก่อน นี่นะครับ อ๋อผมยังไม่รู้เรื่องไขเหรอชิบหายละ ได้แค่นี้เดียวดิ เมเดล โอเคนะครับเดี๋ยวเราตีบวกกันฮะเพื่อน รีไฟ อาวุธไปก่อนเลยครับ ขั้น4นะฮะ เฮ้ย อุ้ยเฟล นะครับขั้น4ก่อนนะครับเพื่อที่จะได้ของเพิ่มนะครับโอเคเห็นไหม นี่ก็เป็นเสื้อนะครับ โอเคพวกนี้ให้ตีบวก4หมดเลยนะครับ ได้แต้มเยอะ ติดเถอะอย่าแตก นั่นแหละนะครับ นี่ไหม ขอร้องอย่าแตกขอร้องอย่าแตกขอร้องอย่าแตกหินมีน้อย อย่าแตก นั่นแหละโอเคเหลืออีกประมาณ เท่าไหร่เนี่ย 5,000 นะครับ 5,400 นะครับโอเคเลย 5,400 นะครับ เอาอัพอะไรอยู่วะเนี่ยกู แป๊บนึงนะครับเพื่อนหาอะไรอัพก่อน อัพหมดฮะตอนนี้ อัพหมดไม่สนลูกใครฮะ ตอนนี้ น่าจะได้นะ60,000ผมว่า เหลืออีก5,000เฮ้ยทำไมพีทมันทำง่ายจังวะ ทำง่ายกว่า อันนี้ผมไอ้นั่นอีกไอ้คลิปที่แล้วอีกอะ นี่อีกไม่นิดเดียวเองเนี่ย เนี่ยจะตีบวกนะเพื่อน เฮ้ยหรือว่าไม่ถึงวะเนี่ยอย่าลืมนะว่าผมยังไม่ยัดการ์ดเลยนะฮะ เอาเนี่ยเหลืออีก4,000 <coughs> เหลืออะไรวะเนี่ย เหลือการ์ด เนี่ยการ์ดที่ผมมีคือมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องหาโอ้ยนี่ไงการ์ดไม่ต้องไปซื้อ โอเคครับ ตัวนี้เงินรวยยังวะ นี่นะครับเอาเว้ย มีสิทธิ์ลุ้นนะเนี่ย <coughs> เราต้องเจาะทุกอันเลยนะฮะ เราจะหาการ์ดฟ้ามายัดนะครับซึ่งไม่รู้จะถึงไหมเงิน หมวก เฮ้ยถูกกันไหมเนี่ย ถูกแหละ <coughs> โอ้ยผมไอเจ็บคอมากเลย ทีนี้เดี๋ยวเรามีการ์ดนะฮะเรามีการ์ดที่ให้แลกอยู่นะเดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อนๆมีการ์ดที่ให้แลกอยู่นี่ไงโอ้โห137เหรียญ แลกไปเลยลูก เราลุ้นนะว่าเราจะได้การ์ด ฟ้าสักใบไหม โอเค เจ็ดแค่แต่ประดับไม่มีรู what the heck ประดับไม่มีรู เชี่ยการ์ดอย่างดี โอ้โห ประดับไม่มีรู การ์ดโคตรดีเขาหากันในควัก ไอ้เหี้ยแล้วมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ยมาทำไมไอดีกูไอดีไก่วะเนี่ยวัดเพื่อน โห โหจบแล้วการ์ดฟ้ามีใส่หมวกอันนึง โอเค ใส่ไปฮะ เหลืออีก 2,000 กว่า ช่วยอันนี้ไม่เจาะรูอีกเหรอโอ้ยเจาะรูไม่ได้เชี่ยรองเท้า เสื้อเอาเสื้อการ์ดอะไรดีวะเนี่ยผมขอดูการ์ดกันนะฮะเพื่อน เสื้อเป็นการ์ดฟ้า 14,000 เนี่ย ได้ โอเคยัดไป ถ้าเป็นการฟาร์มจะเยอะๆเนี่ยไหม300อ๋อเดี๋ยวหาผ้าคลุมนะฮะผ้าคลุมคุมมัฟนะครับ การ์ดฟ้ามีอะไรเป็นถูกๆบ้างวะ โอ้ยแพงเกือบทั้งหมดเลยเนี่ย 20,000 7อ่ะอันนี้ถูกสุด ครับ อันนี้เราไม่ได้เกี่ยงแล้วนะครับว่าอะไรเป็นอะไรนะฮะ ยัดไปอย่างเดียวนะครับ โอ้ย ต้องการอะไรอีกวะเนี่ย รองเท้า โอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนรองเท้าก่อน รองเท้านี่เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็น ธรรมดาแล้วกันนะ เอาที่มันบวก status นะฮะ โอเค10ให้มันเจาะรูได้10 39เอ้ยโหยหล่นไปไหนวะเนี่ย19อันนี้3เอาตัวนี้มันทำมันตีได้เหรอ อันหนึ่ง อ๋อตรงนี้ตีได้เลย โอเค หุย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  พลังขึ้นสูงยังวะ โอ้โหเรียบร้อยโอ้โห 60K แบบ ยังไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยเพื่อนมัน 60K ง่ายจังวะพระเนี่ย 60K ยังง่ายเลยอ่ะผมของที่ยังเหลือเยอะๆมากนะเพื่อนๆแล้วดูสัตว์เลี้ยงนะ นี่สัตว์เลี้ยงผมยังอัพแค่31เองนะเนี่ยโซฮีเนี่ย ยังไม่ได้ทำเลยนะครับแล้วประเด็นคือเนี่ยเพื่อนดูเพชรเหลือตั้ง 3,600 ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย จริงๆโอ้โหดัน 60,000 60K อย่างง่าย เฮ้ยทำเล่นไปนี่การ์ดม่วงผมยังไม่เปิดเลยเนี่ยเห็นไหมการ์ดม่วงผมเนี่ย มันใช้อย่างละ50อ่ะโอเคผมลองหาที่รับดิมันมีตรงไหนอีกวะนะที่รับ โอ้โหไม่มีเหรียญเลย นี่ที่ไหนวะไม่มีแล้วอ่ะ โอ้โหเอาไว้นี่แหละนะครับดองไว้เดี๋ยวเผื่อมาเล่นพระนะครับเฮ้ย 60K ง่ายจังอ่ะ โหดูดีหลักแป๊บนึง นี่รวมพลขาดแค่1คนเท่านั้นนะครับก็จะได้แล้ว 1,500 แมวนะครับอีกแค่1ตัวนะครับของตัวหลักเนาะเฮ้ย 60K ง่ายอ่ะผมว่าง่ายง่ายง่าย เพื่อนๆผมดูดีสิผมใส่แค่นี้เอง แล้วเพื่อนๆดูไนท์นะที่ว่าคลิปที่แล้วอ่ะ เฮ้ยผมว่า ทำมันเล่นไปนะฮะ พานก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะโอเคก็ผมขออนุญาตจบคลิปไว้ในเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับโอ้โห รู้สึกว่าทำพระทำง่ายเฉยเลย โอเค เดี๋ยวตัวถัดไปจะเป็นตัวอะไรก็ค่อยมาลุ้นกันนะเพื่อนๆเดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจที่อยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็จัดมาเลยนะฮะบอกมาได้เลยนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับกับกิจกรรมระดมพลนะครับทำตัวละคร 60K นะครับ ตัวที่4 เอ้ย ตัวที่5นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ คลิปถัดไปเนาะ ส่วนตัวนี้เป็นตัวที่4แล้วนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง MHUb กันเลยครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
จืนของกูไปแล้วไฟกูแรงเหมือนกับไฟชัก get the bang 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 กูจะเอาแบงค์พันไปใส่ในแบกกูจะบอกกับแดนไม่มีแดนชีวิตกู sad แต่กูไม่ได้ sad แต่ก็เพราะเพลงเราแต่กูมีพลังแต่ไม่มีการตังกูก็ยังไปแรปแต่กูแทบไม่ได้จากแรปสักแดแรปจนแทบไม่เต็มแรปเป็นแพ้ไม่แพ้กูแรปสอนแรปไม่เป็นไม่แอคทำแรปเป็นเทและแรปไม่รับแสดงแต่แรปจนแรปเป็นเทกันแทสเต็มไม่ให้เคสแรก